กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับพ่อแดงอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะ พ่อแดงนี่เพิ่นเป็นอาจารย์ใหญ่เด้อครับท่านผู้ชมมีวิชาอาคมได้เท่านี่ บ่ธรรมดาเด้อครับท่านผู้ชมพ่อแดงนี่ครับ มื้อคืนนี่ครับมื้อคืนนี่ไปตอนกลางดึกว่าซั่นครับท่านผู้ชมเนาะเข้าไปในวัดพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเงียบสงบครับท่านผู้ชมมีแต่เสียงหมาหอนว่าซั่นครับ เข้าไปนั่งขอเลขเอาอยู่ในโพนครับไปเอาอยู่ในโพนอยู่ในวัดครับท่านผู้ชมเนาะ กลางป่ากลางดึกครับ ใส่วิธีนั่งสมาธิสื่อสารเอากับเจ้าที่เจ้าทางครับท่านผู้ชมเนาะ เจ้าที่ที่สิงสถิตอยู่ในโพนนั่นครับ ให้เลขมาเด็ดๆครับงวดวันที่16นี่ครับ สิเป็น2ตัวหรือ3ตัวเนาะครับเนาะ พ่อแดงนั่งถ่ายอยู่ข้างโพนครับไปรับชมรับฟังกันครับอู้เฮียนครับโพนผีสิงครับท่านผู้ชมเนาะไปรับชมกันครับ กับสวัสดีครับพ่อแดงสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ับครับ
ผม
พ่อแดงสวัสดี
ผมเนาะ
ครับผม
ค่ะ
อุ้ยคือเฮียนคักแต่ครับพ่อแดง
ครับ
เว้าสู้ฟังหน่อยครับเป็นแนวใดครับ
ผมมานั่งเอาเลขอยู่โพนเพิ่นนี่นะครับ
โพนทางหลังนี่เนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่ครับจอมปลวกทางหลังนี่
ครับ
นั่งทำพิธีขอเอา
ครับผม
ครับผมมาหึงมาได้ครับพ่อแดงนี่
เมื่อคืนนี่ครับ
มาเมื่อคืนนี่เลย
ครับ
ครับผมบ่าวแอมเราทงหูยินข่าวกับบ่รอซ่าครับท่านผู้ชมเนาะ มาหาพ่อแดงอีกทันทีครับ มานั่งขอกับไผล่ะครับผม
ผู้เดียวครับ
มาคนเดียวเลย
ครับ
ครับป้าดตัวตอนนี้อยู่ในวัดครับ FC อยู่ในวัดผุนถาดเลี่ยงกันหลับสาบเลย ครับ เพิ่นว่าจังไดครับ
เพิ่นก็ บอกอยู่ครับ
ได้รูปแป้งเอาบ่หรือนั่งสื่อสารเอาครับนี่
นั่งสื่อสารเอาครับ
นั่งสื่อสาร
ครับ
บ่ได้ทาแป้ง
บ่ครับ
ครับ เป็น คนลักษณะใดเจ้าที่แบบลักษณะใดครับ
อัน คนน้อยๆจ่อยๆดอกครับ
คนน้อยๆจ้อยๆ
ครับ
ครับผม เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับ
ผู้ชายครับ
ผู้ชาย
ครับ
ครับผม เพิ่นว่าแนวใดล่ะครับพ่อแดง
เพิ่นว่า โอ้ย ขอส่วนบุญแหน่เพิ่นว่า
ขอส่วนบุญแหน่
ครับ
ครับผม
แต่ว่าผมว่า โอ้ย เออ สิใส่บาตรหยาดน้ำมาหาดอก ผมว่า
อืม
ผมก็เลยว่า เอ้า บัดข้อยสิเมือเด้อเพิ่นว่า
ครับ
การ เอาอยู่บ่ตัวดีเพิ่นว่า
ครับผม
เอาอยู่แหล้วครับ เทื่อเพิ่นมาถามผม
ครับ
ผมก็บ่มีบอกให้ว่าซั้น
ครับ
เออ คันซั้นบอกเพิ่น ให้เพิ่นได้ เพิ่นเฮ็ดบุญไปให้นำแหน่เด้อ หยาดน้ำให้เพิ่นแหน่ว่าซั้น
ครับผม
ผมก็เลยว่า ครับว่าซั้นผมก็รับปากเขาเลย
ครับ ครับอ้าวขอให้มีโชคเนาะเพราะสิได้ทำบุญให้
ครับ
ครับ
เพิ่นว่าก็เอาเด้อ จำไว้ว่า
ครับผม
เลขนั่น 728
728
ครับผม
ครับผม สามตัวเลย
ครับ
ครับสองตัวเพิ่นบอกบ่ครับ
บ่ครับ
บ่บอก
เพิ่นบอกให้ตัวนี้เข่งๆเด้อครับ
เข่งๆเลย
ครับ
ครับผม เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังใส่เฮา
บ่ครับ
บ่มาบีบคอคืออยู่ในปราสาทโตล่ะครับ
บ่ครับ
ครับผม นี่ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะพ่อแดงนี่เพิ่นก็มีวิชาอาคมครับเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ครับมักไปขอเลขกับอาจารย์อยู่ป่าช้าครับท่านผู้ชม ไปกับหลวงปู่ ก็เคยถือมาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่16นี่ครับท่านผู้ชม16กุมภาพันธ์พศ2567ครับก็ได้เลข3ตัวครับพ่อแดงมาอีกแล้ว ครับอันนี้เป็น กับจอมปลวก
ครับผม
กับโพนปลวก
ครับ
อันนั้นก็อีกชุดหนึ่งก็คือเลขขึ้นในฝ่ามือ
ครับผม
แล้วก็ผีพออยากกินเหล้าขาวมาบอกเลข
ครับ
ตัวนั้น
ครับ
เป็นเลข3ชุดเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับเอาครับเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะครับเพิ่นว่าจังไดอีกอยู่บ่ เจ้าที่เจ้าทางอยู่จอมปลวกนี่
บ่ครับ บ่ครับเพิ่นก็มีแต่บอกส่ำนั้น
สั้นๆซ้ำนี่
ครับ
มาคนเดียวเลย
ครับ
อู้สุดยอดครับ FC นี่ละบ่าวแอมเราทงได้นำมากับพ่อแดงฮอดหม่องจอมปลวกหม่องเพิ่นมาขอครับ บรรยากาศก็มีแต่ป่าครับนี่แถวนี่ พุ่น เป็นป่าเป็นวัดว่าอารามตัวครับท่านผู้ชมเนาะ พุ่นทั้งพุ่นจะเป็นธาตุ พุ่น แกพุ่นเป็นธาตุครับท่านผู้ชม มันขึ้นมากก็สิสยองอยู่เด้เนาะพ่อแดงเนาะ
ครับผม
เงียบสนิทเลยบ่ครับ
ครับ
ครับผมมีหยังอีกอยู่บ่ครับพ่อแดง
บ่มีครับ
โอ้ยกับขอบพระคุณมากๆครับพ่อแดงขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะพ่อแดง
ครับผม ครับ
ับ
ขอบคุณค่
ผม
ครับผมเนาะ
ะ
ครับผม
จังสิบ่สับสนเดี๋ยวสิจดตัวเลขของพ่อแดงไว้แคปหน้าจอครับเทิงชุดเก่าเทิงชุดใหม่ครับแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับไปรับชมเบิ่งตัวเลขกันครับ ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของพ่อแดงครับโพนผีสิงครับโพนผีสิง728 728ครับ FC เนาะแล้วก็เลขขึ้นในฝ่ามือนี่เป็น27แล้วก็75ครับ FC ผีผู้เฒ่ามาหาครับผีผู้เฒ่ามาบอกเลข493แล้วก็40ครับ FC มาล่าสุดครับไปขออยู่โพนผีสิงครับก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับ728 728ครับแล้วก็ ผีผู้เฒ่ามาบอก493ครับกับ40เลขขึ้นอยู่ในฝ่ามือนี่27กับ75ครับ FC งวดวันที่16กุมภาพันธ์พศ2567ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับพ่อแดงครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยันพึ่งไปใส่ครับ FC บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ